Skibidi Toilet ใน EP ที่ 66 ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวใน EP ที่ 66 เราขอแนะนำตัวละครที่เด่นๆกันก่อน The Scientist TV Man เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของ TV Man เข้าปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 66 รูปร่างและลักษณะของ The Scientist TV Man คือเขาใส่เสื้อคลุมห้องแลบสีขาวสะอาด และมีลายกราฟิกบนกระเป๋าเสื้อเป็นรูป TV Woman ใต้เสื้อคลุมห้องแลบของเขา ใส่ชุดกางเกงกับเสื้อสีดำและถุงมือสีดำ หัวของเขาคือ โทรทัศน์ CRT ซึ่งแสดงผลเป็นสีเทาและสีขาวคงที่เมื่ออยู่นิ่ง เป็นไปได้มากว่าสามารถใช้เพื่อแสดงอีโมติคอนได้ เหมือนกับ TV Man คนอื่นๆ การต่อสู้และความสามารถของ The Scientist TV Man คือ ไม่มีใครรู้ว่าเขามีวิธีการโจมตีหรือไม่ แต่เขามีแสงสีฟ้าอ่อนพิเศษที่เขาใช้กับกล้อง POV ไม่มีใครรู้ว่าสิ่งนี้ทำเพื่ออะไร หรือเขาอาจจะทำเพื่อทดสอบเลนส์ของกล้อง POV และเพื่อดูว่าจะสามารถรองรับหน้าจอสีขาวขนาดยักษ์ได้หรือไม่ ดู Launcher Buzzsaw Camo Toilet เป็นโถส้วมพิเศษที่ปรากฏเฉพาะในตอนที่ 66 เท่านั้น โถส้วมนี้ถือเป็นการกลับมาของ Skibidi Toilet ลายพรางทหารที่เคยเห็นครั้งล่าสุดในตอนที่ 32 รูปร่างและลักษณะของเขาคือ เป็นโถชักโครกที่ตกแต่งลายพรางทหาร และดูเหมือนจะพังยับเยิน โดยเขาใส่แว่นตาที่แตก และมีเครื่องยิงจรวดอยู่ด้านข้างโถชักโครก การต่อสู้และความสามารถของ ดู Launcher Buzzsaw Camo Toilet แม้ว่าจะเป็นเครื่องยิงจรวด แต่ก็ไม่สามารถใช้งานได้ เนื่องจากไม่ได้บรรจุกระสุนและมีรอยแตกหัก แต่เขาก็สามารถโจมตีศัตรูที่มีขนาดเล็กกว่าได้ ดู Laser Malformed Strider Skibidi Toilet เป็นโถส้วม Strider Skibidi ที่ได้รับการดัดแปลง สร้างสรรค์โดยนักวิทยาศาสตร์ Skibidi Toilet โดยมีความสามารถแปลกๆ และรูปลักษณ์ที่แปลกประหลาดอย่างไม่น่าเชื่อ โถส้วม Strider Skibidi แบบเลเซอร์คู่ที่มีรูปร่างผิดปกตินี้ เป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามและน่ากลัวมาก เนื่องจากเขามีความคล่องตัวรวดเร็ว รูปร่างลักษณะของเขาคือ มีรูปลักษณ์คล้ายคลึงกับโถส้วม Strider Skibidi ที่มีรูปทรงผิดปกติ อย่างไรก็ตาม รูปร่างของเขาจะสั้นกว่ารุ่นก่อน และยังมีปืนใหญ่เลเซอร์2กระบอก ซึ่งสามารถยิงเลเซอร์อันทรงพลังได้ ดูเหมือนว่าจะมีสีเทาเข้มกว่าโถส้วม Strider Skibidi รุ่นก่อน นอกจากนี้รูปลักษณ์ของเขาเปลี่ยนไปในตอนที่ 65 โดยถังส้วมซึ่งหายไปจากการปรากฏตัว2ครั้งแรก และการเปลี่ยนแปลงอื่นๆ เช่น วิธีที่ปืนของเขาเข้าใกล้ลำตัวมากขึ้น และมีปืนกระบอกที่ 3 อยู่ใต้ฐาน ต่อไปเป็นเรื่องราว Skibidi Toilet ใน EP ที่ 66 ตอนนี้เริ่มต้นด้วยหน้าจอสีดำ จากนั้นจะเปลี่ยนไปสู่การต่อสู้ที่กำลังดำเนินอยู่ระหว่าง Cameraman และ Skibidi Toilet ใกล้กับฐาน Skibidi Helicopter โจมตีด้วยกล้อง แต่ถูกยิงตกอย่างรวดเร็ว เราจะเห็นช่างกล้อง POV ใช้ปืนไรเฟิลทำงานร่วมกับตากล้องที่ถือปืนไรเฟิลปลายหอกเพื่อสังหารโถส้วม ขณะที่พวกเขามอง POV ที่จ้องมองแท็บเล็ตของเขา บนหน้าจอแท็บเล็ตจะเห็น G-Man และอัปเกรด Scientist Toilet ได้รับชัยชนะเหนือ Titan Cameraman และ Titan Speaker Man เมื่อเห็นไททันของพวกเขาพ่ายแพ้ Cameraman และ Speaker Man ทุกคนก็เข้าสู่สภาวะโกรธจัด วางอาวุธลงและพุ่งเข้าใส่ Skibidi Toilet ด้วยมือเปล่า ในขณะที่ POV ต่อยโถส้วมและแทงมันด้วยมีดที่สายลับมอบให้ จากนั้น Cameraman และ Speaker Man อื่นๆกำลังฆ่าโถส้วมขนาดเล็ก โถส้วมขนาดใหญ่ที่ได้รับความเสียหาย จากการระเบิดของเฮลิคอปเตอร์ พยายามซุ่มโจมตี POV แต่ Speaker Woman และ Black Speaker Man กระโดดเข้ามาช่วยอย่างรวดเร็ว ขณะที่ POV ยังคงบุกโจมตีต่อไป ต่อจากนั้นเฮลิคอปเตอร์ Skibidi ก็เข้ามาแทรกแซง แต่ถูก Black Cameraman ยิงตกใส่เฮลิคอปเตอร์อีกลำหนึ่ง พร้อมทั้งยกนิ้วโป้งให้กับ POV จากนั้น POV ก็เห็น Speaker Man ที่กำลังลุกเข้ามากับ Spider Skibidi แต่แล้วไตรอาร์ตี้เดลิส Skibidi Toilet ก็ถูกยิงและถูกกระทืบตาย โดยฝีมือของ TV Woman ควบคุมมันด้วยหัวของเธอ ผู้หญิงทั้งสามคนพบกันและดู POV ช่วย Speaker Man ที่ตกตะลึง เมื่อ Black Speaker Man มาถึง ห้องน้ำ Spider Skibidi ที่มีรูปแบบเลเซอร์คู่ผิดปกติ โจมตีสมาชิกพันธมิตรในฐานะแนวป้องกันสุดท้าย แต่ถูกขัดขวางโดย Black Speaker Man ที่ตัดเลเซอร์ของเขาออก ขณะที่ Black Cameraman กำลังคิดว่าคุ้มที่จะลองใช้ปืนกลของตนหรือไม่ Black Cameraman ก็โจมตีเข้าที่ขาของมันทันที แล้วก็กระโดดออกมาจากเครื่องที่ขับมา โดยที่สาวๆทุกคนยกเว้น TV Woman ต่างส่งเสียงเชียร์ ต่อจากนั้นนักวิทยาศาสตร์ Skibidi Toilet ซึ่งเป็นผู้นำแนวหน้าของโถส้วมอันทรงพลังก็มาถึง เพื่อเสริมกำลังฐานทุกคน TV Woman ต้องถอยทัพและเคลื่อนย้ายเพื่อนของเธอออกไป และ TV Man จำนวนมากดูเหมือนจะอพยพกองกำลังชั้นสูงของพันธมิตรออกไปเช่นกัน ชายคนหนึ่งต้องบังคับให้ Black Speaker Man ถอยหนีไป เนื่องจากเขาไม่ยอมถอย จากนั้นเขาก็ teleport Black Speaker Man ออกไป กองกำลังที่เหลือวิ่งเข้าไปในฐาน Skibidi เพื่อเข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์ที่ Big TV Man สามารถเคลื่อนย้ายพวกเขาทั้งหมดได้ แต่ Large Cameraman เข้าไม่ทัน จึงถูก Skibidi สายพันธุ์ Buzzsaw สังหาร ชายผู้ดู Large Cameraman พยายามทำให้ตกใจโดยพูดว่าน่าเกลียดกับมัน แต่มันกลับสวมแว่นตา และทำสีหน้าเฉยเมย ชายผู้ดู Large Cameraman จะเคลื่อนย้ายกองกำลังที่เหลือไปยังฐานทีวี จากนั้น POV จะได้รับการต้อนรับจาก The Scientist TV Man ซึ่งบอกเขาว่าสิ่งนี้ยังคงเป็นความลับ อาจหมายถึงฐาน จากนั้น POV ก็เหลือบมองไปทางซ้าย ซึ่งเขามองเห็นแวบหนึ่งจากภาพที่คุ้นเคย แล้วตอนนี้ก็จบลง และนี่ก็คือเรื่องราวของ Skibidi Toilet EP ที่ 66 เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิป อย่าลืมชมภาพแฟนอาร์ตที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะสวยแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย